จวดวะพี่น้อง อ้าวเห็นแล้วครับตัวหนึ่งครับ สวัสดีครับมาพอช่องคนหากินเลาะทุ่งพี่น้องมื้อนี้ก็ มาเบิ่งบรรยากาศหลังฝนตกยามเช้าครับผมพามาเบิ่งไอ้รอบครับผม ดักไว้หมู่บ้านนี่ครับเมื่อคืนฝนตกจนนับพี่น้อง ครับน้ำไหลลงมาแล้วครับผม ไหลลงบ่อใหญ่ครับบ่อที่ผมมาดักกุ้งครับ ผมเลยเอาหลอบมาดักหน่อย เดี๋ยวไปดูน้ำกันพี่น้องว่าจะมีโตวะ เพราะน้ำน้ำมันไหลครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง ว่าจะหมานบ่ครับดักไว้นี่ครับเมื่อวานนี่ ไหลลงบ่อ เอาถุงมาพ่อ เพื่อหมาน โอเคครับ บรรยากาศเช้าครับผม ครับ บรรยากาศยามเช้านี่พี่น้องครับ นี่แหละผมจะดักน้ำมันไหลลงบ่อใหญ่ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง จะหมานบ่ โอ้ไหลลงไปครับ น้ำเต็มสระแล้ว นี่วะ อ๋อ พอครับผมสองตัวครับ น้องครับ อืม สองตัวสองตัว สวยๆพี่น้อง โอเคครับผมจะขออนุญาตเทกันครับ เรียบร้อยครับพี่น้องครับดักไว้อันนี้ครับผม สองตัวครับ ถือว่าโอเคครับพ่อได้ตำน้ำพริกครับผม หาอยู่หากิน นี่ครับ ผมเพิ่งมาดักครับเนี่ยมันนายขึ้นไม่หลายแล้วครับ ขึ้นแมงเทิงหมดแล้ว นี่ครับผม นี่นะครับ น้องนี่ปลาหลายครับผมทั้งปลาหมอปลาคอครับ นี่น้ำก็เต็มสระแล้ว โอเคครับผม เรียบร้อยครับ กลับบ้านครับผม ถือว่า พอได้ตามปนครับนี่ สองตัวหาอยู่หากินพี่น้องสาวๆครับก่อนไปง่ายๆครับ มาดักทิ้งไว้ครับผม เพื่อได้กับเขาครับ กระบอกนี่ก็เป็นบ่อที่ผมมาดักกุ้งประจำครับ ปลาหลายครับพี่น้องพวกปลาคอปลาหมอมีตัวใหญ่ครับ นี่ก็ถือว่าโอเคครับผมบ่เหี่ยวครับได้สองตัว นะครับ สองตัวก็ ปล่อยต้มครับผม นะครับหาอยู่หากินครับผมก่อนไปเฮ็ดงาน ยามเช้า ถือว่านี่มาเบิ่งบรรยากาศเช้าๆนำกันครับผม สุดท้ายนี้ก็ ใครให้เบิ่งคลิปผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไป สวีดัสสวัสดีครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ โอเคครับ